ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะเพื่อนๆ วันนี้กบจะมาชวนทำหมกปลาซิวนะคะ หมกปลานะคะ ที่กบบอกนะ กบต้องขออภัยนะ ถ้าอาจจะไม่ใช่ แต่กบคิดว่าปลาซิวนะ แต่ตัวเหมือนปลาขาวตัวเล็กๆเลย แต่ไม่ใช่หรอกกบว่า โอเค กบจะมาทำหมกปลาซิวนะคะเพื่อนๆ นี่คือปลาซิวที่กบได้มาจากร้านจีนนะคะ ตีไปสักสามเหรียญนะคะ เก้าสิบบาทเนาะ ปัดไปนะคะเพื่อนๆ โอเค กบไม่มีใบแมงลักนะคะ กบจะใส่ ผักชีลาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ใบ กระแยงนะคะ ผักขะแยงของกบนะคะ กบผัก ผักกระแยงเนี่ยค่ะเพื่อนๆที่กบไม่มีใบแมงลักเนาะโอเค เครื่องก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กบจะใส่ข่านิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกสี่เม็ดนะ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวนะคะ ข้าวสารเหนียวแช่น้ำ กบก็ใส่ผงชูรส คนอร์ แล้วก็ปลาร้านะคะ แล้วอย่างที่กบบอกอย่างที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่กบได้มานะคะ นั่นคือใบตองนะคะ ใบตองแช่แข็งของกบนั่นเอง เรามาล้างปลากันนะคะ กบก็ได้ซาวเกลือนะได้ซาวเกลือแล้วก็ใส่ใส่แป้งมันนะคะซาวเกลือนะคะ แล้วก็ใส่แป้งมันคุกๆๆนะคะ แล้วกบก็จะมาเอากระเพาะของ ของเนื้อปลาไอของปลาออกนะคะอันนี้บางตัวมีไข่ด้วยเห็นไหม บางตัวมีไข่ด้วย แต่บางตัวก็ ไม่มีนะคะ แต่มันกลัวกบกลัวมันขมเห็นไหมนี่มันไข่นะนี่ ไข่เกือบทุกตัวเลย โอเค เดี๋ยวกบก็จะบางตัวที่มันแบบไม่มีไข่กบก็จะเอากระเพาะอาหารของเขาออกนะคะเพื่อนๆ ส่วนบางตัวที่มีไข่แบบนี้กบก็จะเก็บเอาไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่คือปลาที่กบนำไปล้างเนาะ บางตัวที่กบไม่เอาออกก็คือมันมีไข่อย่างนี้กบไม่ได้เอาออกเพราะว่ามองแล้วมันมีไข่ข้างในนะคะ มีไข่เยอะมาก แต่บางตัวที่ท้องแหว่งๆแบบนี้กบก็เอากระเพาะของเขาออกเนาะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะ เอา พริกแกงของกบใส่ลงไปเลย ใส่ อันนี้เพื่อนๆท่านไหนไม่ไม่ใส่ก็ข้ามได้เลย ผงชูรส <laughs> คนอนิดหน่อย ปลาร้า กบใส่เกลือลงไปใน ในพริกแกงของกบแล้วนะ ใส่อย่างนั้นนิดแล้วกันเนาะเพราะว่าอุ้ยหยดหยดเปื้อนเลย เพราะว่ากบใส่เดี๋ยวกบค่อยไปถ้ามันจืดเดี๋ยวกบก็ ค่อยไปเหยาะน้ำปลาตอนกินเนาะเพราะว่ากลัวมันเค็มเพื่อนๆ เพราะว่าใส่เกลือลงไปนะคะตอนที่กบผสมนะ ตอนที่กบอะตำข้าวเบือน่ะ พริกแกงอะ เดี๋ยวมันเค็มมันแก้ยาก แต่ถ้ามันจืดเราเติมตอนที่เรากินได้ ตอนนี้กบก็ตั้งหม้อแล้วนะคะเพื่อนๆ หืมหอมมาก อยากกินก็ต้อง ทำกินเองนะคะเพื่อนๆแบบนี้กบไม่เคยเห็นร้านอาหารไทยขายนะแบบนี้นะ เรากบว่าอาหารอีสานอะ เออแต่แต่แต่กบไม่เห็นยี่ห้อเมนูนี้นะตามร้านนะ แต่ก็จะเป็นอาหารไทย ที่แบบว่าอย่างอื่นซะมากกว่าอาหารอีสานแบบนี้ต้อง ต้องไปร้าน อ่าลาวลาวมาร์เก็ตกบว่าโอเคกบก็จะใส่ ใส่กบจะเป็นคนเน้นผักนะเพื่อนๆใส่ผัก ผักชีลาวแล้วก็ อ่าผักกระแยงของกบลงไปเลยนะ กบชอบผักเพื่อนๆอาจจะไม่มองไม่เห็นปลาด้วยซ้ำนะเนี่ยกบว่าแต่ไม่เป็นไรนะ เพราะ
ผักอะไรนะ
ผักกระแยง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
หอมดอกผักกระแยงจะโดน โดนลิขสิทธิ์ไหมที่รัก ได้แค่นั้นแหละ โอเค แม่สามีกบนี้นะ
อ๋อก็อยาก
เขาชอบมากนะเพลงนี้เปิดอยู่นั่นแหละวน
อ๋อก็อยากกินกบเนาะ
เดี๋ยวที่รักอย่าทะลึ่งนะแล้วหนู
ไม่
แล้วหนูจะพูดต่อไปอีกแต่มันขอโทษนะคะมันออกจากนี่ เรากลับมาที่เดิมดีกว่าที่เรา กลับมา เรากลับมาในการทำอาหารของเราดีกว่านะคะคุณสามีขา อารมณ์ดีหน่อยก็จะได้กินอาหารอีสานนะคะ สามีกบนี่ชอบมากชอบทุกอย่างนะ คนไทยนะแต่มาอยู่ที่นี่นานมากแค่ไหนก็ตามนะคะเพื่อนๆแม่สามีของกบเนี่ยนะเขาก็จะทำอาหารอีสานให้ลูกชายเขากินประจำนะคะเพราะเขารู้แล้วทีนี้ แม่พอแม่ เขาทำให้กินประจำเขาก็รู้ไงคะว่า เขาไม่ได้ไปอยู่บ้านนะสามีกบอะเล็ก เล็กๆก็มาอยู่เมืองเมืองนอกเลยนะคะมาอยู่อเมริกาเลยนะคะแต่ที่เขารู้อาหารอีสานเพราะแม่ทำให้กินประจำนะคะเพื่อนๆแล้วเขาก็ชอบนะคะเพื่อนๆโอเคเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยกันเลยนะคะเพื่อนๆใบตองมันอาจจะ อันนี้ใบตองช่องแข็งนะอย่างที่กบบอกไปเนาะ มันอาจจะเปียกๆหน่อยเพราะกบเอานำเอาไปล้างไงคะเพื่อนๆโอเคกบก็จะตัก ใช้มือด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไป ในนี้ กบจะทำ โอ้ยมันจะ มันจะไอ้นี่ไหมอ่ะเพื่อนๆมันจะเยอะไปไหมอ่ะ คิดว่าเยอะ มา การห่อหมกที่ เพื่อนๆจ๋าช่วยกบที บอกแล้วว่าต้องมีแม่ แม่จ๋าช่วยลูกด้วยทำไง ไม่มีความสามารถแม่จ๋าช่วยลูกที ช่วยลูกทีค่ะไม่สวยงามนะคะเพื่อนๆ โอ้ยไปตองกบพังไปหมดแล้ว ไม่สวยงามเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าช่วยลูกด้วย ได้แค่นี้ค่ะห่อหมกกบ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะโอเคเราไปทำอันที่สอง อาจจะได้นะคะทุลักทุเลมากเลยนะคะ ห่อหมกห่อหมกปลาของกบไม่สวยงามเลย เพื่อนๆอาจจะคอมเมนต์ว่ากบไม่สวยเลยในห่อใบตองอะยอมรับค่ะ ยอมรับจริงๆนะคะว่าไม่สวยจริงๆนะคะ ยอมรับแบบเดี๋ยวกบไปไปจับก่อนนะคะเพื่อนๆที่รัก ขำตัวเองอ่ะที่เพื่อนๆขำตัวเองจริงๆนี่คือห่อหมกของกบนะคะโอเคกบอายจังเลยไม่บอกว่าอันนี้กบจะหมกใส่ในถ้วยนะเพราะว่าไม่อยากเอาใบตองออกมาจากช่องแข็งแล้วนะคะเพราะว่ากบเอาใบตองใส่ช่องแข็งไปแล้ว กบก็จะเอา อันนี้หมกหมกใส่ถ้วยก็แล้วกันนะ นึ่งนะคะพูดผิด นึ่งใส่ในถ้วย นี่ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆกบไม่อยากเอาใบตองกบเอาใบตองเข้าช่องแข็งแล้วนะคะโอเคเราไปนึ่งกันเลยค่ะ ชุบ ห่อหมกของกบ ไม่สวยงามเลย ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆโอเคกบจะนึ่งก่อนนะเรามาเจอกัน กบว่าสุกแล้วนะคะเพื่อนๆเรามา พาเพื่อนๆไปดูตรงนี้หน่อยอันนี้กบก็ นึ่งข้าวเหนียวก็สุกแล้วนะคะ ร้อนๆเลย ตรงนี้ค่ะอุ้ยร้อนร้อนร้อนค่ะ ร้อนนะคะเพื่อนๆ อุ้ยร้อนนะคะบอกใครคะ อืม หอมมาก นี่ค่ะเพื่อนๆมีน้ำด้วย จริงๆเราน่าจะเอาลูกโดดเนาะใส่ลงไปด้วยแต่พวกเราก็ไม่กินเผ็ดดีๆแหละ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆหมกปลาของกบนะคะไม่มีสีแดงนะคะเพราะว่า เราใส่พริกแค่สามเม็ดหรือสี่เม็ดหนูไม่แน่ใจนะคะ โอ้ยกบหิวข้าวแล้วค่ะเพื่อนๆมาทานหมกปลาด้วยกันกับกบค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะมาทางนี้ดูทางนี้หน่อยขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะเพื่อนๆรักเพื่อนๆทุกคนค่ะมาทานข้าวด้วยกันกับกบค่ะเดี๋ยวกบจะเอานั่นออกมา ขยับนี้มาตรงนี้หน่อย เอาหมกนี้ออกมาหน่อย แล้วกบก็จะเอา เนี่ยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไป แทนโอ้ร้อน ใส่ลงไปแทน แล้วก็นึ่ง โอเคค่ะไปทานข้าวด้วยกันกับกบค่ะเพื่อนๆ หิวข้าวแล้วหอมมาก ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบลูกโดดนะ ก็สามารถใส่ไปตอนที่เราหมกได้เลยเนาะอืมน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆร้อนร้อนร้อน นี่ อันที่สองนะคะ โอ้ร้อนมากเพื่อนๆจ๋า น่ากินไหมคะ กบกินข้าวเสร็จ ปลาซิวของกบยังเหลือในถ้วยก็ยังมีนะกบก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆ แกะที่กบได้มาโอ้โหมันเป็นส้มโอ กบบอกแล้วว่าส้มโอแต่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยครั้งแรกบอกตรงๆว่าครั้งแรกส้มโอลูกเล็กขนาดนี้ คือตอนไปดมอ่ะก็รู้ว่าเป็นส้มโอนะคะไม่ใช่ส้มจริงไม่ใช่ส้มเล็กๆ แต่ไม่คิดว่า จะเป็นสีนี้ สวยงามมาก นี่สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆกบจะแกะตูดมัน แล้วก็จะทำแบบนี้ มันเป็นสีนี้อุ้ยน่ากินมาก นี่ค่ะเพื่อนๆกบแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส้มโอสีสวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋า ดูดิ สีสวยมากนะคะมันออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะกบก็จะกินกับพริกเกลือนะคะ โอ้ขาวมากเลยมันไหลออกจากจานนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ น่าเกลียดจริงๆโอเคไปแล้วค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ